เบิ้ลคู่มันจะลำบาก
คนละไล่แหม
พอแล้วไม่ต้องดึงไปไกลเองใช้แค่นี้พอ
อ่ะอยากอยู่นี่กันเอามือ
ย้ำหางปลาก่อนเดี๋ยวค่อยดันกลับขึ้นมา
มันขี่กัน เกินไป มันจะดูไม่ดี
เองย้ำหางปลาเสร็จเองค่อยๆลูดดันขึ้นมามันจะง่ายกว่าถ้าเองไปดันอย่างนั้นบางทีดึงสายมันกระตุกกลับ
อะไร นะ
อันเนี้ยพยายามให้อยู่ในแนวเดียวกันนะอย่างตรงเนี้ยเห็นไหมมันอยู่แนวคนละแนวเลย
โอ้ ใช่ใช่
เห็นไหมพยายามให้มันอยู่แนวเดียวกันจะดูแล้วเป็นระเบียบกว่า
คงมาทางนี้นะ
ใช่ให้เป็นแนวเดียวกันยังไงก็เป็นระเบียบกว่า
ตัวนี้
โอเค
เราหันหลังมันขึ้นแล้ว
อันนี้พยายามให้สายเยอะๆหน่อยขึ้นมาให้มันพยายามให้สายโค้งอย่างนี้หน่อยเพราะว่าอะไร
ทีนี้ก็ต้องเอา เออ
เวลาเอาคลิปแอมไปคล้องมันจะได้สะดวก
หลังมันลง
วัดกระแสไฟฟ้าเราเป็นช่าง
เออ
ครับ
อ่ะ
หลังมัน
แล้ว
ให้มันโค้งวัดกระแสได้สะดวกโค้งเป็นตัว S ขึ้นมา
ใช่แล้วพ่อหนุ่มเห็นไหมถึงบอกว่าให้ตัดยาวไว้ก่อนดีกว่าสั้น
ใช่
สั้นมันตึงมันทำอะไรไม่ได้เอ้าไป
understand
no
Yes
เสร็จแล้วเหรอเราแบบใช่ไหม
ครับรอดูแบบครับ
แบบเลย
wiring ก่อน
ถูกตามแบบหรือเปล่า
wiring เสร็จก่อนแบบเสร็จกับ wiring เหมือนเดิมจ้ะ
ตามระเบียบ
แน่นอนครับ
โอเคตามนั้นจัดไป